สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับวันนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆอีกแล้วครับผมกับเมนูตำสไบนางครับหรือตำสามสิบกลีบนะครับผมแซ่บๆนัวๆเลยครับวันนี้กินคู่กับเนื้อทอดครับแล้วก็มีเส้นหมี่ด้วยครับผมแล้วยังมีผักกาดดองแล้วก็ผักเสียนด้วยครับรับรองว่าเมนูนี้แซ่บแน่นอนครับผมสไบนางกรอบๆครับเคี้ยวกรึบๆนี่เข้ากันได้ดีกับส้มตำเลยครับผมใครได้เห็นแล้วน้ำลายไหลแน่นอนครับว่าแล้วก็ไปจุดสุดเลยครับผม วันนี้ก็ได้เส้นมะละกอครับเป็นสำเร็จรูปนะครับเข้าขายเป็นถุงเรียบร้อยมาแล้วก็ได้สไบนางครับผม แล้ววันนี้มีเนื้อทอดด้วยนะครับจะไปกินคู่กับส้มตำครับผมอันดับแรกครับเราจะไปหมักเนื้อครับเสร็จแล้วก็เอาไปทอดกันก่อนเลยนะครับผม นี่ครับทอดกินคู่กับส้มตำร้อนๆนี่เข้ากันดีครับ นี่ก็เป็นเนื้อวัวติดมันนะครับผมเอาไปทำแดดเดียวนี่ก็อร่อยนะครับ พอเหลืองได้ที่ครับก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะไปตำส้มตำกันต่อเลยนะครับผม ใส่พริกครับพริกแดงพริกแห้งแล้วก็กระเทียมครับใส่ลงไปเลยครับ ก็ไปโขลกครับผม ตำเสร็จครับใส่มะเขือครับมะเขือเปราะเนาะแล้วก็ลงไปครับ แล้วก็มะเขือเทศครับตามลงไปเลยครับ นี่ครับน้ำปลาร้าครับผมแซ่บนัวๆเลย แล้วก็มีปลาร้าถุงนะครับที่แถมมาจากชุดส้มตำครับผม ตามด้วยผงนัวครับผม แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาครับ ตามด้วยมะนาวครับผม ใครชอบเปรี้ยวชอบมากก็แล้วแต่เลยนะครับวันนี้ใส่ประมาณลูกครึ่งนะครับ ก็เสร็จเสร็จแล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยครับ ก็ตำโคเลให้เข้ากันครับผม เมื่อเข้ากันดีแล้วครับใส่สไบนางลงไปเลยครับ นี่ครับหรือสามสิบกีบแล้วครับแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งครับหรือผักใบเลื่อยบ้านเราเนาะใส่ลงไปนะครับ คนให้เข้ากันครับผม แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับ แล้วก็ตักใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟเลยครับผม นี่ กินคู่กับนี่ครับมีครับเป็นเส้นหมี่ลวกนะครับแล้วก็มีเนื้อทอดครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จครับผมเมนูตำสไบนางครับหรือตำสามสิบกีบนี่ครับผมเคี้ยวกรึบๆนี่อร่อยดีนะครับสไบนางกรอบๆหรือใครจะชอบเป็นลวกจิ้มนี่ก็แซ่บครับหรือจะเป็นเมนูยำก็ได้นะครับเป็นเมนูยำสไบนางก็มี วันนี้ได้ผักเสียนครับผมเลยเอามากินคู่กับส้มตำนี่ก็แซ่บครับผมแล้วยังมีผักกาดดองด้วยนะครับผม กินกับส้มตำนี่ก็เข้ากันดีเหมือนกันครับส้มตำนี่ก็เป็นอีกเมนูนึงครับที่กินได้ไม่เคยเบื่อครับว่ากินกับอะไรก็อร่อยครับเมนูนี้ก็บอกได้เลยว่าแซ่บมากครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปจนจบเมนูหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามชมนะครับผมสำหรับเมนูนี้ก็บอกได้เลยว่าแซ่บมาก